สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผ่านไปแล้วสำหรับ Happy Birthday อย่างเป็นทางการน้องพลอยน้องเพชรบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แฟนคลับด้อมน้องพลอยน้องเพชร แม่แม่ป้าป้านะอานะครับแม่บอกเลยว่าไปที่โรตัสมีนบุรีนี่แน่นๆนะครับ เพื่อที่จะไปร่วมแสดงความยินดีไป Happy Birthday ให้กับน้องพลอยน้องเพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หัวค่ำนะครับบอสบอยก็ออกมาเชิญชวนนะครับ ออกมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ส่งกำลังแรงใจในวัน Happy Birthday น้องพลอยน้องเพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศหลายๆมุมมองนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าก่อน เย้ เมื่อนี้อยู่โลตัสมีนบุรีครับ
ค่ะ
หลังเวทีเลยนะฮะตอนนี้กำลังสิทำการแสดงหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงแล้วก็มีแอนอรดีด้วย แล้วก็วันนี้เห็นไหมฮะ บรรยากาศข้างหลังก็สิ เป็นอ่า backdrop สำหรับวันเกิดน้องเพชรน้องพลอย
ใช่ค่ะวันนี้พิเศษค่ะพี่น้องสำหรับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มได้เลยตอนนี้นะคะ จะวันวันนี้ใช่ไหมคะมีไลฟ์
ไม่ครับวันที่สิบ
ไม่ อ๋อวัน
วันที่สิบหก
วันนี้เราไลฟ์แถม
อ๋อวันนี้
วันวันนี้ไลฟ์แต่บ่าวบ่าวนนท์จะไลฟ์ในกลุ่ม
ไลฟ์แถม อ๋อโอเค
เออ
ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่ค่ะ
ครับผม แม่แม่พี่พี่ๆเพิ่งกลับมาแต่เว้นเลยครับ มานั่งรอบางคนมั่งแต่บ่ายสาม <laughs> มั่งแต่บ่ายสามเลย เพชรพลอยเมื่อกี้ก็นอนมานำทางนี่นี่ออกจากบ้านมาพากันหลับมา วันนี้เขาพร้อมที่จะ พร้อมที่จะโชว์เลย
พร้อมไหมคะ
พร้อมบ่
พร้อมไหม
โอ
อ้าว
้ เออ เออ
สู้กันแล้ววันนี้สู้กันแล้ววันนี้
เออ ดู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  เออ เยอะไหมลูกโป่งเยอะไหม เฮ็ดลูกโป่งแตกกันนะ
แตกยังย้ายใจสิใจขาด
<laughs>
เจอกันค่ะ
ครับก็ขอบคุณของขวัญแล้วก็คำอวยพรทุกๆท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณของขวัญของฝากนะครับ ทั้งพี่ๆแม่ๆบ้าน เอ บี ด้วยนะครับ ที่ลงขันทำเค้กวันเกิดให้กับน้องเพชรน้องพลอยนะครับ ผมแล้วก็มี ขนมเค้กนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาเยอะแยะเลยครับ ไม่รู้ว่าจะขนกลับขอนแก่นหมดหรือเปล่า
ย่า
จ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณบ้าน
ยังไง
เอ บี เด้อ
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมาให้กำลังใจตอนนี้มายังทันนะคะ เจอกันค่ะ
เอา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  จุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บไหมจุ๊บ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  เอ้ยหลาย
เดี๋ยวมาใส่ชีวิตรวมกันเอาช่วงนี้ขับมานะฮะ เชิญครับเชิญน้องเพชรน้องพลอย
มาร้องร้องกับแม่นะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวให้แม่แอนอวยพรก่อน
ก็อวยพรไปหลายรอบแล้วแหละ เพิ่งเข้าใจคำว่ารักไม่มีข้อแม้ค่ะ จริงๆแล้วหนูก็ไม่เคยจะสัมผัสแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นแม่คนนะคะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่ได้ตั้งท้องเองหรือว่าคลอดออกมาเองแต่ว่าหนูก็ภูมิใจแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของพวกเราครอบครัวของพวกเรามีสีสันแล้วก็มีความสุขขึ้นเยอะแล้วหนูก็เชื่อว่าทุกๆคนคงมีความสุขเหมือนกันกับพวกเรานะคะขอบคุณที่ฮักและก็เมตตาน้องทั้งสองคนคือจังลูกจังหลานอีหลีสนับสนุนให้กำลังแรงใจอันได้พิษกะสอนอันได้ถือกะย่องนี่แหละข้าเจ้าจังหวะค้นหักกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะแอนบ่มีหยังอยากให้เขาโตขึ้นมาเป็นคนดี มีชีวิตที่ดีแล้วก็ อยากจะสอนสัญญาเลยว่าพวกเราจะสอนให้เขา นะคะได้มีโอกาสตอบแทนทุกๆคน นะคะถ้าเกิดเขาได้โตขึ้นมาก็ขอให้ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเช่นเดียวกันแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมอวยพรแบบนี้นานๆทุกๆปีเลยค่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you.
นาอาจเป่าเค้กปอนพุน คนโสดอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ โอ้ให้เป่าน้ำ ท่านบ่อยากเป่าผู้เดียวปีหน้าก็หาเมีย
รับสมัครเด้อเต้าอาร์ตรับสมัครเต้าอาร์ต
อยากอุ้มหลานเหรอได้เดี๋ยวนี้ จะมันคือพอเนาะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะครับสำหรับ
ขอบคุณหลายๆ
Happy Birthday ปีแรกของน้องพลอยน้องเพชรซึ่งอายุครบ สอง ปี สอง ขวบพอดีนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรซึ่งมันเกิดจริงๆก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง มกราคม แต่เมื่อวานนี้มีทั้งบอสบอยซอแอนก็เป็นหนึ่งวันที่ครบนะครับครอบครัวซอแอนก็ทำการแสดงอยู่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยด้วยดังนั้นก็เป็นถือว่าเป็นวันดีที่เหมาะสำหรับการที่จะให้แฟนคลับทุกคนมาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องพลอยน้องเพชรนะครับส่วนตัวแอดมินก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงน่ารักน่ารักนะครับสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับ ครอบครัวนะครับบอสบอยซอแอนแล้วก็คนรอบข้างทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ในวง ใกล้ตัวหรือว่าใครที่ติดตามทางเอ่อ ไลฟ์นะครับของ คุณยายแตนนะครับคุณย่าแตนหรือว่าบอสบอยอะไรต่างๆแล้วก็ทางช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อัปเดตความน่ารักนะครับของน้องพลอยน้องเพชรให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นประจำนะครับ <laughs> วิ่งได้ตุ๊กตา นะครับแหมได้ตุ๊กตานี่ชอบเลยแล้วก็รับ น้ำใจนะครับทิปทิปทิปจากแม่ๆด้านหน้าเวทีก็ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในความน่ารักของน้องนะครับก็ support กันไปเรื่อยๆนะครับดูการเจริญเติบโตดูพัฒนาการของน้องพลอยน้องเพชรไปด้วยกันนะครับ